สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ ขอเป็นภาษาอีสาน เข้าใจกันง่ายๆครับ มื้อนี้สิมารีวิวให้เบิ่งเป็นระบบเบรกเนาะครับเนาะ ระบบเบรกนี่ครับ มีไผใส่บ่จั่งซี้ เป็นสายพานเนาะ นี่เห็นง่ายๆ ใส่ยันลูกบวชพู้นแหละครับ เส้นนี้ผมใส่มา 5 ปีเลยยังบ่เบิดอยู่นี่ เบรกนี่ลากล้อเด้อครับ ระบบนี่ครับ ตึก นี่ครับ ปล่อย นี่เวลาเหยียบครับ อยู่ครับ ไปลองหมู่บ้านนี่ลากล้อเลย ถ้าปล่อยมันก็สปริงก็ดันขึ้นครับ อันนี้แต่งเองนะครับนี่ แต่งเอา พี่น้องสิเข้าใจอยู่เนาะ ผู้ที่งานดัดแปลงเฮาสิเข้าใจอยู่ โยงเป็นไส้สู่ไปหาตัวแป้นนี่ครับ หาตัวแป้น เบรกคลัตช์ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ ผมใส่ตัวเดียวกันเลย เหยียบตัวเดียวเป็นคลัตช์เป็นเบรกไปในตัวเลย บ่ต้องเหยียบหลายตัวยาก เหยียบตัวเดียวเลยครับ อันนี้ลงสีรองพื้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่สั่งแผ่นเหล็กมานี่ แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กมาสิมาเฮ็ดบังโคลนครับ บังโคลนครับ ทางหลังเป็นสายพาน ตัวนี้ก็เป็นใส่มาหาเกียร์ ที่เพื่อนๆเฮ็ดกันในคลิป เห็นหลายคนเฮ็ดอยู่ ก็เลยเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่ง แต่ว่าเบรกนี่ผมลองดัดแปลงเนาะครับเนาะ ลองใส่สายพานมาใส่ตัวจับเอา มันสิอยู่ดีกว่าเบรกไอ้เบรกผ้าที่ขายนำท้องตลาดนะ มันหมดเร็วแบบนั้น ใส่ทันโดนก็เบิดแล้วคราวเดียว ดีอยู่ แต่ว่ามันเปลืองผ้าเบรกเฮา เปลืองเงินซื้อครับ ก็เลยลองดัดแปลงใส่สายพาน ว่าปกติใส่สายพานเนาะ นี่ครับ สายพาน ใส่ได้โดนครับ เส้นนี่ผมก็ใส่มา 4-5 ปีแล้ว ยังบ่ได้เปลี่ยนอยู่นี่ เขาก็โยงมานี่ครับ โยงมาหาตัวนี้ก็เฮ็ดเหมือนกับที่เขาเฮ็ดกันทั่วไปนะครับนี่ โยงมาหากันง่ายๆ แต่ว่าตัวนี้อาจสินี่แน่เพราะว่าผมคือดัดแปลงเองตัวนี้ ตัวก้ามเบรกมันนี่นะ เราก็มาเชื่อมมาตัดแต่งแหน่ใส่ เจาะรูเจาะนี่ให้มันสามารถปรับได้ขยับได้ครับ เบิ่งง่ายๆเลย ลองเบิ่งครับลองเฮ็ดเบิ่ง ตะกี้ก็ใส่ผ้าเบรกแบบใส่ตัวนี้เนาะนี่ใส่ตัวนี้ นี่ผ้าเบรกตัวนี้ มันหมดเร็วครับคราวเดียวก็หมดแล้ว ก็เลยลองดัดแปลงเขาใส่ตัวนี้เบิ่ง เพราะว่าสายพานโอ้ยเบิดเราก็ใส่ตัวใหม่ตัวสายพานเศษเรามาตัดใส่ ใส่ได้โดน ดัดแปลงครับ เดี๋ยว ตัวนี้ก็สิเหลือเฮ็ดบังโคลนครับ เหลือบังโคลนแล้วก็ใส่เบาะ ใส่เบาะ ครับของผมประมาณนี้ละ ไปขับลองเบิ่งเมื่อวานลองตัวนี้เบิ่งโอ้เหยียบนี่ลากล้อเลย หันเข้าในหันทั้งในออกทั้งนอกเด้อของผมเฮ็ดบ่คือนี่เด้ ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆสิบ่งามปานใดดอกครับเฮ็ดพอได้ใช้ไป นี่นะครับ ตัวนี้ยังเป็น คันเร่งทดสอบเลยตัวนี้เป็นลองใส่ทดสอบลองแล่นเบิ่งซื่อแต่ว่าสิแต่งใหม่อยู่ครับ สิแต่งใหม่อยู่ ลองแล่นว่ามันเป็นจั่งใดมันศูนย์มันเที่ยงบ่ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนะเด้อครับกดติดตามกดไลค์กดซับตะไคร้ซับข่ายนำแหน่จั่งใดก็ได้ เป็นกำลังใจเนาะครับในการทำคลิป คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับคลิปต่อไป ครับขอบคุณครับ